ตาหน้าเบิ่งแน่เนอนคลิปเจ้ามีแต่อันนั้นมีแต่หม่องสถานเที่ยว ขอบคุณหลายๆโอ้ลงช็อตลงคลิป8 นาที โอ้ใช่ค่ะ ตัดผม ให้รอๆเนี่ยอ้ายบ่ที่เอาไว้จั่งซี้ละ เอาไว้แบบเซื่อๆเซื่องๆเนี่ย <laughs> อันนี้รอหลายรอหลายเขาบ่มัก อยู่บ้านจ้า โอ้ครับผมครับผมครับผม เมดีโรดติดตามแล้วมั้งเมดีโรดติดตามแล้วเนาะติดตามแล้วล่ะ คือติดตามกันแล้วล่ะ ติดตามแล้วล่ะคือ เห็นอยู่ ขอยติดตามเจ้าแล้วล่ะเนาะเมดีโรด ขอบคุณนะครับเด้อแบตเหลือจักเปอร์เซ็นต์เนาะบัดนี้44%มาไล่ก็มาไล่บ่นึกเลยเนี่ยพี่น้องว่าที่ได้มาไล่ ก็เลยเอาลองกดมันก็นะอยากไล่ใน YouTube เห็นแต่หมู่พวกไล่กันเนาะ รถยังมีเพื่อนหน่อยอยู่คลิปเลยมีแต่ช็อตนั่นแหละครับผมก็เลยเฮ็ดแต่ช็อตนะว่าหมู่หน่อยๆเนาะ ก็ว่าสิให้ครบพันนั่นแหละก็ว่าสิเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วบัดนี้ครับให้ ยอดวิวมันวิ่งให้ครบชั่วโมงนะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม แล้วก็ว่าที่ให้ครบนี่แหละครับผมบ่เหลือบ่เท่าใดดอกครบพันก็ดีแหละขอให้ครบเนาะครับเนาะต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคลิปแล้วบัดนี้ครับผมเฮาก็หาคลิปมาลง เฮ็ดงานก่อนอ้ายเอาโอเคครับผมโอเคครับผมเฮ็ดงานเฮ็ดงาน วิธีอีสาน ชาแนลนะครับเนาะครับเมลีโรดฟอร์เวอร์นะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาเฮ็ดงานครับผม นี่ก็เฮ็ดงานนี่กันเนี่ยที่ว่าได้เฮ็ดแค่ ไม้ไผ่รออยู่นี่ ช่วงนี้ก็หน้าฝน ไม้ <laughs> ไผ่ก็เลย ตัดที่ยากๆเพราะอันนั้นไอ้นออ่อนออกย่านไปหะนอเขาเลยบ่ค่อยตัดปานใด ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เมดีโรดแล้วเฮาไล่โดนปานใดหรือว่าแล้วแต่ หรือว่าไล่จักกี่นาทีก็ได้บ่ เฮาไลฟ์สด คือจังไลฟ์ใน TikTok บ่เป็นชั่วโมงบ่คือกันละมั้งเนาะ บอกให้เด้อครับผมไลฟ์นี่แม่การไลฟ์ เดี๋ยวสิมื้อนั้นก็สิไปหาเบิ่งกูรูเพิ่นบอกดอกว่าไลฟ์สดเขาให้ไลฟ์จักนี่หรือแล้วแต่ โอ้ได้ไปลงคลิปช็อตเดี๋ยวอันนี้แคปไปก่อนนะแคปลงคลิปช็อตกันเด้อครับผม ไอ้ชุมชนแคปลงในชุมชนก่อน <laughs> ครั้งแรกครับผมครั้งแรกที่ไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็สิไลฟ์เรื่อยๆครับผม ก็สิได้พ้อหน้ากันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ไลฟ์ต้องได้1 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงค่ะโอ้ปานนั้นเลยบ่ เอาเป็นชั่วโมงเลยบ่ครับ ป๊าดเราค่อยสิไปหาอิหยังมาเว้าบัดนี้1 ชั่วโมง ถ้าน้อยๆได้บ่ ครั้งแรกเนาะถ้าค่อยไปเรื่อยๆเนาะเอาไปหักโหมบ่ได้เด้แม่นบ่3 ชั่วโมงเลยบ่ครับ ป๊าดโธ่ บางคนไลฟ์1 ชั่วโมง บางคนก็ไลฟ์สองบ้างคนก็ไลฟ์สามโอ้ โอ้เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาทีละหน่อยนะครับเนาะ มื้อนี้จัก20มื้ออื่นขึ้น30 40 50ไปเรื่อยนะครับเนาะ ค่อยเป็นชั่วโมงไปเนาะครับเนาะ เช้าลงคลิป กินกันค่ะ แล้ว ก็นั่งเมาส์ มอย นั่งไปเรื่อยๆ โอ้แม่นเนาะ กินข้าวเนาะตอนเช้าเนาะ อ๋อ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 ครับผมครับผม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แบบนั่งคุยกันจั่งซี้เนาะเราก็ไลฟ์ไปเนาะ โอเคครับผมโอเค โอเคเนาะครับเนาะนั่งกินข้าวเนาะ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณคำแนะนำนะครับผมมือใหม่เล่นไอ้ YouTube ครับผม เห็นเขาได้เหรียญหั้นนะก็เลยอยากได้นำเขา ใครถามอะไรมาเราก็ตอบเขาไปแล้ว ก็อ่านเรา อ่านรายชื่อขอบคุณ พี่เข้ามาดู โอ้ ยังไงค่อยๆศึกษาไปยัง เลยเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ครับผมครับผม เดี๋ยวคอยศึกษาไปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ยังอีกศึกษาอีกโดนอยู่การไลฟ์ไอ้สด TikTok ไอ้บ่แม่น TikTok ไอ้ว่าแต่ TikTok <laughs> ไอ้ YouTube นะครับเนาะ รถ ก็ไม่เก่งหรอกจริงๆอ่ะรถ ใช้ได้แล้วแต่รถยังไม่ได้ยืนยันตัวตน โอ้ ติดเขิน ไม่กล้าออกกล้องเท่าไหร่อ๋อนี่ครับก็ให้เชิญได้ตัวครับ